สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคน วันนี้พบกับรายการอิปิพาเพลินเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้อยู่กระต๊อบ คุณพ่อนะคะ หน้าข่อยคือบวมเนี่ย มื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผัก กับบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะคะ จักโมงแล้วเนี่ย บ่แม่นห้าโมงแล้วบ่ กินข้าวตะแล้วพี่น้อง <coughs> วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ ตัดผมใหม่ หน้าข่อยคือบวมเลยวะ <laughs> อยู่กับตอบคุณพ่อนะคะ อันนี้เป็นต้นมะม่วงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่าง โหระพานะคะ เสียงเหมือนฝนกำลังมาเลย มะเขือ แต่ทำไมยังไม่มีลูก กะเพราคือใบหงิกค่ะพี่น้อง กะเพรานะคะ มะเขืออันนี้กำลังจะออกดอกนะคะ เอาไม่ใช่ ออกหน่วยนะคะ อันนี้ผักปลอดสารล้วนๆ <laughs> มีแต่แมงกิน บรรยากาศดีดีพี่น้อง ลมพัดโวยโวย วือวือวือวืน นอนกินไหมพี่น้องคุณ จะสิเฮ็ดจั่งใด ใครมีวิธี inbox มาบอกหน่อยนะคะ แมงกินบ่ได้ฉีดยา จักสิเอาหยังฉีดดีมัน ชะอมสวยๆ ช่วงนี้เราจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เพราะว่า <coughs> บ่ได้ไปกระตบไก่พ่ออยู่พุ่นจักเทียบ่ได้ไปเบิ่งข้าวโพดอยู่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเดี๋ยวย่างไป พี่น้องจะเบิ่งบักม่วงดู ใช่ไหมมันออกหลายคักปีนี้เบิ่งพุ่นอู้ยอันนั้นก็ขึ้นใหม่ด้วยนะ นี่ไหม อันนี้มันออกช่ออ่อนใหม่ด้วยนี่มันสิเป็นหน่วยใหม่ด้วยนี่เบิ่งพุ่นนะ สะอ่อนคัก กระต๊อบน้อยกอยใจ ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน มาเร็วมาเร็ว กุ๊ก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  มามามาเข้าบ้านเร็วเร็ว เอามี มีไก่ด้วย มีลูกไก่ด้วยพี่น้อง เออเออเออไก่ตีแน่เลยเนี่ย ตอนนี้อยู่เล้าไก่คุณพ่อนะจ๊ะ ไก่มันตื่นข่อยบ่วะ <laughs> ไล่ไก่เข้าบ้านให้พ่อ มามามาเข้าบ้านเร็วๆ กุ๊ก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  ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เย่ เข้าบ้าน สูบอกยากเด้อกูต้มสูเด้อ ป้าพี่น้องคือจัง ฝนสิตกแท้ เบิ่งหุ่นน่ะ อยู่ซุ่มไก่พี่น้อง หน้าข่อยคือบวมเลย กุ๊ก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  วันนี้นะคะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มาไล่ไก่เขาคอกไอ้พ่อ แต่ว่าบ่สำเร็จ ต้องรอเราไล่เขาอีก แล้วไปใส่เราล่ะ เบิ่งพุ่นนะไก่ เลยย่างมาเบิ่งข้าวโพด ข้าวโพด นี่แม่พี่น้องเบิ่ง มันก็ต้นใหญ่อยู่เด้เดี๋ยวตัวสิแพนกล้องให้เบิ่ง ถ่ายเบิดแล้ว อาทิตย์ก่อนนั่นมาถ่ายคือจังมาขึ้นหลายอยู่ แมงกิน แดดมันร้อน โอ้ยอันนี้ก็ตายแล้วตำรุโตน แมงกินมันพี่น้อง มีอยู่บ่กี่ต้นเดี๋ยวนี้ ที่มันขึ้น นอกนั้นตายไปแล้ว ลมพัดวอยๆ ฝนมาแล้วพุ่นนะพี่น้อง มันเยอะไหมนี่ในนี้นี่ ไม่เห็น โอ้ยโอ้ย อ๋อ มันยาวมานี่นี่ พ่อทำยาวมานี่เหรอ อ๋อ มันมีตรงโน้นนี่หว่า กูก็ว่าอะไรของกูวะ อ๋อ มันสิ้นสุดตรงนี้ อันนี้ฝั่งตัวผู้นะคะ อันนี้ฝั่งตัวผู้ ก็ไม่เห็น อ่า นี่ พ่อแล้วฝั่งนั้นนะ ทำไมมันโตกว่าฝั่งนี้อะ
ไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มมันปล่อยมาไม่ได้มันจะมาทับไก่แม่
อ๋อ นั่นที่มันมีลูกอะ
อืม ตกทับแล้ว แนวลงมาข้างล่าง ตรงนี้ไก่ ไอ้ไก่ชนกับไก่ล่อ อันนี้ไก่ปล้ำ ไก่ตีไปหมดอ่ะ โดนไม้กัด ตรงนี้แค่นั้น
เอาอีตัวนั้นทำไมไม่มีขน อ๋อไอ้พวกนี้มันตัวเล็กเหรอ
พวกฟักแล้วมันกำลัง มันโดนฝนมาก็ดีมันยังเหลือ ไอ้แม่ตัวนี้เจ็ดแปดตัว
อืม
เป็น หวัดหมด อันนี้ก็สามสิบตัวเหลือสามตัว เป็นหวัด เป็นหวัดหมด หวัดแล้วก็ ก็โดนขี้ตา
ไก่เป็นหวัดเป็นด้วยเหรอ
เป็นหวัดแล้วก็เป็นขี้ตา มามาก็ก็เออไป